สวัสดีครับ เมื่อวานผมได้กราบเรียนไปแล้วว่า ต่อไปนี้ ทุกวัน ผมจะมาอธิบาย ว่าทำไมผมถึงตัดสินใจ ที่จะรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ โดยจะพูดทีละประเด็น ทีละตอน วันนี้ ผมจะขออนุญาตอธิบายว่า เหตุผลใหญ่เลย ที่ผมรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะนี่คือรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปประเทศ อย่างแท้จริง พวกเรามวลมหาประชาชนกปปส เรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศ ก่อนการเลือกตั้ง สู้กันมาอย่างหนักครับเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิต วันนี้ รัฐธรรมนูญฉบับท่านมีชัยฤชุพันธ์นี่ให้คำตอบกับเราเลยครับ ให้ความมั่นใจกับเราว่าต่อไปนี้การปฏิรูปประเทศ ตามที่ประชาชนเรียกร้องนั้นเกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้นได้ด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีบทบัญญัติเรื่องการปฏิรูปประเทศเอาไว้เป็นการเฉพาะในหมวดที่สิบหก เป็นไปตามข้อเรียกร้องของมวลมหาประชาชนทุกประการ ที่จริงผมต้องกราบเรียนนะครับว่ามากกว่าที่มวลมหาประชาชนเรียกร้องเสียอีกครับ ใครไปอ่านรัฐธรรมนูญไปเปิดดูได้เลยครับ เริ่มที่มาตรา สองห้าแปด ตั้งแต่มาตรา สองห้าแปด สองห้าเจ็ด จนถึงมาตรา สองหกหนึ่ง นี่เป็นเรื่องของการปฏิรูปประเทศในภาพรวมแต่ในมาตรา สองห้าแปด บอกรายละเอียดครับ ว่ารัฐธรรมนูญ บังคับให้ปฏิรูปประเทศในด้านไหนบ้าง มีด้วยกันทั้งสิ้น เจ็ดด้านด้วยกันครับ ตั้งแต่เรื่อง ด้านการเมือง เป็นเรื่องแรก ด้านการบริหารราชการแผ่นดินเป็นเรื่องที่สอง ด้านกฎหมายเรื่องที่สาม ด้าน กระบวนการยุติธรรม เป็นเรื่องที่สี่ ในหมวดนี้ได้รวมเอาเรื่องการปฏิรูปตำรวจเอาไว้ด้วยครับ แล้วก็ มีด้านการปฏิรูปการศึกษาเป็นเรื่องที่ห้า ด้านการปฏิรูปเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่หก และเรื่องที่เจ็ดเป็นการปฏิรูปเรื่องอื่นๆ ซึ่งมีไว้ในรัฐธรรมนูญ ชัดเจน ในมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า ได้บอกไว้เลยครับว่าการปฏิรูปประเทศทั้งเจ็ดด้านที่ว่านั้น จะต้องทำอย่างไร รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า บังคับไว้เลยครับว่า จะต้องมีกฎหมายขึ้นมาเป็นพิเศษ ที่กำหนดขั้นตอนวิธีการและระยะเวลาในการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ คนวิจารณ์กันมากนะครับ ว่าเรื่องการปฏิรูปประเทศจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ บางคนก็ประชดประชันครับบอกว่าเกิดชาติหน้า ไม่มีทางเกิดได้ แต่ผมอยากจะเรียนเลยครับว่า โดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ การปฏิรูปประเทศเกิดขึ้นได้แน่นอน เพราะรัฐธรรมนูญบังคับเลยครับว่า กฎหมายที่ว่าด้วยแผนขั้นตอน วิธีการและระยะเวลาในการปฏิรูปประเทศนั้น ต้องกำหนดไว้ชัดเจน ว่าประชาชนจะมีส่วนร่วมอย่างไร แล้วขั้นตอนในการปฏิรูปประเทศจะต้องทำอย่างไรบ้าง มีการวัดผลการดำเนินการอย่างไร และกำหนดระยะเวลา ในการที่จะปฏิรูปประเทศในแต่ละด้านไว้ให้ชัดเจน พูดอย่างนี้ เดี๋ยวจะหาว่าเลื่อนลอยครับ ถ้าใครไปอ่านรัฐธรรมนูญโดยละเอียดครับบอกเลยครับว่าการปฏิรูปประเทศนั้นจะต้องดำเนินการภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้บังคับใช้ แล้วก็จะต้องปฏิรูปประเทศให้บรรลุผล ภายในห้าปีครับ ไม่เกินนั้นครับภายในห้าปีนี้ต้องทำให้สำเร็จ เฉพาะในส่วนที่ บังคับ ให้มีการตรากฎหมายว่าด้วยแผนขั้นตอนวิธีการปฏิรูปประเทศเนี่ย ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ บังคับไว้เลยครับว่า กฎหมายนี้ต้องทำให้เสร็จสิ้นให้บังคับใช้ได้ ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน สี่เดือนเท่านั้นครับ กฎหมายเรื่องแผนขั้นตอนวิธีการเวลาในการปฏิรูปประเทศต้องเสร็จภายในสี่เดือนแล้วหลังจากนั้นทุกฝ่ายต้องทำ ตามกฎหมายฉบับนี้ ผมกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนได้เต็มปากเต็มคำครับว่า นี่แหละคือรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปประเทศฉบับของแท้ของจริงเขาเอาจริงครับ มวลมหาประชาชนที่ได้ร่วมกันต่อสู้ เรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศ วันนี้สมหวังสมปรารถนาแล้ว เราจะได้เห็นการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆเกิดขึ้นจริง และ บางด้าน จะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งแน่นอนครับ ผมจึงมีเหตุผล เต็มเปี่ยม ที่จะอธิบายกับตัวเอง ว่า ผมต้องไปทำหน้าที่ ลงมติ รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะผมต้องการเห็นการปฏิรูปประเทศไทยเหมือนกับที่น้องประชาชนทั้งหลายเรียกร้องมาด้วยกันยังไงล่ะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะพูดประเด็นอื่นครับ ขอบคุณครับ
สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู